ว้าว กรอบมากมี dark chocolate ด้วยสตรอเบอรี่ Kellogg's Granola อาหารเช้ากรอบอร่อยเข้มข้นในทุกคำ อร่อยมาก
กระเท้าอะออกมาดีๆเลย
เงินที่เคยกู้ผมไปอะหมดแล้วเหรอ
ใช้ไปหมดแล้ว
แต่พี่สามารถเอาเงินที่พี่เคยผ่อนผมมา เวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะ
ชีวิตหมุนต่อได้อีก เงินติดล้อ
ร้อนจัดทั้งวันแบบเนี้ย จะคงความหอมอยู่ได้ยังไง ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่น Downy Passion ใหม่ให้ความหอม2เท่า หอมประทับใจยาวนานตลอดวัน ดาวนี่
ของสวยๆ ใครก็ใช้ระวัง พัดลมชาร์ปก็สวย
แต่ ใช่คน
ไม่ต้องกังวล พัดลมชาร์ปใหม่ สวยมินิมอล
สปอนเซอร์ให้คุณสดชื่นไปต่อ สดชื่นในทุกสนาม สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
อยากผิว bright ทำไมต้องเลือกวิตซีหรือกันแดดต้องนี่ Nivea Super C Plus มีวิตามินซีเข้มข้น 50 เท่า ผสาน SPF 50 เซรั่มซึมเร็ว ช่วยปกป้องพร้อมฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสีย boost ผิวดู bright ใน 7 วัน Nivea Super C Plus
หลายอาชีพอาจหายไป แล้วลูกเราล่ะ
เลือก S26 Gold ที่มีสฟิงโกไมอิลิน สูตรที่เหนือกว่าเดิม
ผมฝึกเป็นไกด์ทางอวกาศ
S26 Gold สูตรสฟิงโกไมอิลินที่แม่มั่นใจ
ใหม่มะม่วงอกร่องทองเกล็ดน้ำแข็งรสนมเข้มข้นพร้อมข้าวเหนียวใบเตยหอมที่เยอะที่สุดที่สเวนเซ่นทุกสาขา
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
สัญญาว่าจะไม่ลืมวันเกิดแล้วนะตัวเอง แต่ถ้ากรดไหลย้อน วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำออกฤทธิ์แบบ Two Action ทั้งลดกรดในกระเพาะและยังสร้างชั้นเจลกั้นไม่ให้กรดไหลย้อนกรดไหลย้อนต้องวันเกิดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็คหอมกำลังโดนคั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟมอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ่
มาไลฟ์สดกันตัดผมมาไม่เข้ากับหน้าไม่ self อะรอผมยาวกว่านี้ก่อน ใช้ซันซิลเลย มี Active Infusion ไบโอตินวิตามินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น 5 เท่า นั่นแล้วมาสะบัดผมยาวกัน ใหม่ วิตามินบูสเตอร์ สวยเร็ว ติด speed
อากาศร้อน แต่หน้าพร้อม สู้แดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้าดูเนียนใสไม่เป็นคราบ
และช่วยคุมมันด้วยเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
หน้าร้อน หน้าพร้อม ต้องจุฬาเฮิร์บ
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ อยากทำไรให้ไวเลย